สมัยตอนกูไปถือศีลเป็นเด็กอ่ะ พาย่ากูไป นินทากันถึงวัดปุ๊บมันนินทากันเลย มึงรู้ไหมเขานินทายังไง นั่งคลี่สบายเฉียงมาพาดบ่าแล้วก็นั่งนินทาชาวบ้านไปด้วย บางคนจุดธูปไหว้พระ เวลามาวัดต้องไหว้พระก่อน มึงเมื่อคืนนี้นะ ข้างบ้านนะโวยวายมากทะเลาะกับผัว มึงอย่าหาว่ากูอย่างนั้นอย่างนี้จะพูดแล้วบาปปาก เพียงทิ้งก่อนนี่อย่าหาว่ากูอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะ เมื่อคืนมันทะเลาะกันผัวเมียจับได้ว่าผัวมีเมียน้อย ผัวจับได้ว่ามีเมียว่าเมียจับได้ว่าผัวมีเมียน้อยมันทะเลาะกันทั้งคืนฉันไม่ได้นอนเลยเธอฉันจะเดินจงกรมฉันเดินจงกรมไม่ได้เพราะหูฉันแนบอยู่กับแพงบ้านมัน หูฉันนี่แนบเลยกับแพงบ้านมันฉันติดตามมากเลยนอนไม่หลับ เสียงดัง เสียงดังแต่เอากำแพงแนบหูเธอเสียงทะเลาะกันโวยวายมาก